เอาแล้วครับผม สวัสดีครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะครับผม แล้วเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Cookie Run Kingdom นะครับผม ผมมาเกมนี้ได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> มันเป็นเกมคล้ายๆเกี่ยวกับ Cookie Run ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแนว อาร์ พี จี ล้วนๆเลยนะครับผม ผมก็เพิ่งเล่นไปเมื่อวานนี้เองมั้ง แล้วผมก็เกิดสนใจสนใจเกมนี้ขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะครับผม <laughs> เกมในนี้จะเป็นอย่างเยี่ยงไรนะฮะ เข้าไปดูกันเลยครับผม เข้าไปดูเลยนะฮะ นี่ครับผมก็ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ อันนี้ได้ฟรีเลยนะผม สามพัน เพชรนี่นะฮะ แทนคำขอบคุณนะครับ ได้ ได้ทุก ไอ ดี เลยครับ อันนี้รู้สึกนะฮะ ครั้งแรกกับเกม อาร์ พี จี แสนอร่อยนะ <laughs> แกนโอเพ่น <laughs> เช็คชื่อต่อของรางวัล อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ไป นี่ครับผม ระบบง่ายๆครับ มันเหมือน อาร์ พี จี เลยนะ น่าสนใจมากนะ มีให้ฟาร์ม เอ่อ ต้นไม้ ขวาน น้ำตาล อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ คือเหมือนระบบ อาร์ พี จี ทั่วๆไปฮะ ผมก็เลยสนใจขึ้นมา อันนี้คือ เอ่อ น้ำพุแห่งความมั่งคั่งครับ อันนี้ก็คือได้ของรางวัลเต็มๆ อย่างนี้ที่เห็นนะครับผม ไอ้ที่ผมได้เพชรเยอะนี่ผมได้มากับการกรอกโค้ดนะครับผม กรอกโค้ดนี่ผมไปหาที่ เอ่อ เราไปหาใน Google ดูนะ แล้วพิมพ์คำว่า โค้ดเกม เอ่อ Cookie Run Kingdom นะ แล้วลองไปหาดูนะครับผม เออ มันจะมีหลายโค้ดเลยนะ มันแจกเพชรเยอะมากครับช่วงนี้ รู้สึกเกมนี้จะออกมาแค่หนึ่งสัปดาห์เองมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ผมยังไม่ถึงไหนเลยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยครับผม มีระบบภารกิจด้วยนะฮะ แล้วก็ระบบเล่นนี้ด้วยนะครับผม เอ่อ มีร้านค้าตรงนี้ด้วยนะ <laughs> หลอกให้ซื้อตังค์อีกแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ <laughs> นี่ครับผม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย <laughs> เนี่ย มายั่วน้ำลายครับผมดู <laughs> มีนี่อีก <laughs> มีแพ็ค skill อีก อื้อหือ เอาเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับ มาล่อเราโดยช่างนั้นเลยนะครับตอนนี้ <laughs> แล้วก็นี่คือ คุกกี้ที่เรารู้จักกันดีนะครับผมนี่นี่ ไอ้ที่ดำๆนี่คือผมยังไม่ได้ล็อกปลดล็อกนะฮะ เห็นมีว่าตัวที่น่าสนใจมันมีนะ นี่ครับเขาว่าคุกกี้รสนมนี่เขาว่า เป็นตัวแท้งที่ชั้นเลิศเลยครับเขาบอกอย่างนี้นะ มันต้องมีไว้อะจริงเหรอจริงเหรอตัวนี้จริงเหรอคุกกี้รสนมเนี่ย แล้วก็ตัวไหนอีกอะที่เห็นว่าเขาบ่นๆว่ามันเทพอะ นี่ไงคุกกี้รสชะเอมอะเห็นว่าเขาว่า ตัวนี้ก็โกงนะครับสายเวทครับสายเวทเห็นว่ากองกลางเห็นว่ามันอยู่ตรงกลางสายเวทอะเห็นว่ามันโกงมากเลยนะเห็นว่าเขาบอกมาเนี่ย เรียกโครงกระดูกอ๋อ skill นี่เองเหรอ โครงความเสียหายจากลงสายฟ้าสีดำอืม โอ้ใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้เลย ตัวนี้ยังมี skill พิเศษคือ อุทิศด้วยเกียรติอืม เห็นว่าโกงมากครับตัวเนี้ย โอ พี มากเลย นี่คุกกี้รสสมุนไพรมันอยู่แนวหลังครับอันนี้ ส่วนที่อบอุ่นนะ skill นะอืมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อันนี้คือตัวเอกที่เราเห็นรู้จักกันดีครับตอนนี้ <laughs> คุกกี้ผู้กล้าหาญนะใครๆก็รู้จักกันดีครับอันนี้
모험은 이제부터 시작이야.
<laughs> จู่โจมอย่างกล้าหาญอ๋อ skill แบบนี้ skill ล่างๆนะ อยากทราบว่าผมจะมาทำอะไรใช่ไหม ก็ เนี่ยให้ดูให้ดูอะไรก่อนนะให้ดูอะไรก่อนนี่ครับมันมีดวงโหมดมากมายเลยครับผม นี่คือโหมดเนื้อเรื่องครับสำรวจโลกนี่คือเนื้อเรื่องนะ ประกาศจับก็คือสามารถเอ่อเอา เอา skill เอ่อถุง skill เอาไว้อัพตัวละครได้ประมาณหนึ่งนะครับผม Kingdom Arena ก็คือโหมด พี วี พี นะครับผม ส่วนโหมดประชันกิลด์นี้ยังไม่เปิดนะ Kingdom Arena น่าจะเป็น โหมด พี วี พี ครับถ้าใช่นะ เอ่อถ้าใครจะเพิ่มเพื่อนผมก็ได้เลยนะครับนี่ครับนี่คือชื่อของผมนะครับ The Kid สองสามสองสี่นะครับแอดได้ครับผมมันจำกัดแค่สามสิบคนเองอะถ้าจะไม่ผิดนะน่าเสียดายตรงนี้แหละ มันมีเงื่อนไขให้ทำด้วยนะตรงปราสาทตรงนี้ด้วยนะครับผมเนี่ยเนี่ย อัพได้นะต้องไปถึงต้องต้องไปด่านเนื้อเรื่องด้วยนะถึงจะอัพได้นะครับผม แล้วก็ต้องมีของกำหนดที่กำหนดไว้ด้วยนะมันถึงจะอัพได้นะครับ <laughs> ผมว่าเกมนี้ก็คือผมว่าจะติด ติดไว้อีกเกมหนึ่ง list ในเกมหนึ่งเลยครับ <laughs> อีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นอยู่แล้วคือซือภาษาดีมทีมนะไอ้สองเกมนี้ผมจะมาคู่กันแล้วต่อไปนี้ <laughs> มาแน่ครับมาแน่เลย เพชรนี่ผมเก็บไว้อะ <laughs> เก็บไว้เยอะมากเลยนะ ไหนๆก็มาแล้วนะผมมา สุ่มเลยดีกว่าครับ <laughs> มาถึงขนาดนี้แล้วนะ ในสุ่มกาชาครั้งนี้นะครับผมมันจะมีนี่ครับผม โอโอกาส เออ คือมีอีเวนต์พิเศษคือตัวนี้ครับผม คุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะครับผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่รู้ว่ามัน skill เป็นยังไงนะ นี่คือรายละเอียดที่ได้นะ เนี่ยโอกาสที่ได้อะ epic อะ โอกาส epic ได้นี่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ rare นี่ สามสิบแปด นะ common สี่สิบสอง นะครับ common นี่คืออ่อนที่สุด <laughs> epic นี่คือเก่งที่สุดนะ โอกาสได้ epic เอสรสเอสเปรสโซ่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองอะ <laughs> มีคุกกี้ข้าวไรนะครับผม รสมัดแลน ซอสพริกนี่มีแล้วนะครับ คือได้ฟรี ชะเอมเห็น โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์เก้าศูนย์ โอ้โห โอกาส โอกาสก็ ก็มีอยู่ครับ ก็มีอยู่ มีคุกกี้แวมไพร์นะ รสสมุนไพรนะครับผม sparkling ทับทิม สาวเจ้าป่านะครับ มาป่า mint choco <laughs> dark choco น่ารักเชียว รสมันม่วง นี่รสนม นี่รสนมครับ เห็นว่า เห็นคนเขาบอกว่าตัวนี้ต้องมีไว้อะ รสนมกับ เอ่อ รู้สึกกับอะไรนะ จำไม่ผิดอะ ชะเอม ชะเอมกับรสนมอะ เห็นว่าเขาบอกว่าต้องมีไว้ <laughs> ต้องมีไว้จริงๆเหรอ มีรสเห็ดพิษนะ น้ำตาลหิมะ โอ้ อันนี้นะ นี่เป็นระดับ อื้อหือ กลางๆครับ อันนี้กลางๆแล้ว นะฮะ อ๋อ อันนี้ common คือระดับอ่อนที่สุดแล้วอ่ะ อันนี้นะครับผม มา ขอสุ่มสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะ ลองสักครั้งหนึ่งนะ ว่าจะเป็นเยี่ยงไรนะ มา ไป ดูซิมันจะเป็นยังไงนะ ยิ้มเปล่า เฮ้ย ยิ้มว่ะ <laughs> เฮ้ย มันยิ้มมาให้เว้ย <laughs> เฮ้ย ได้ตัวดีเปล่าเนี่ย ดูซิจะได้ ได้หรือเปล่า ตัวที่เราหวังไว้ แต่นะแตน โอ้โห รสอะโวคาโดครับ <laughs> อ๋อ มันเป็นสายแท้งแนวหน้าเหรอ อืม ต้องดูคุณสมบัตินะ โอ้ย ดับเลเหรอนี่ <laughs> กลางว่ะ ตัวที่สองนะ อ๋อ อันนี้เป็นไอเทมพิเศษครับ โถ่เอ้ย เป็นหินน่ะ โห อันนี้แก เฮ้ย ตัวนี้ epic หรือเปล่า
커피 마법이라고 다를 거 없습니다.
กาแฟก็เป็นเวทมนต์อย่างหนึ่งใช่ไหมว่าไหม เฮ้ย อะไรอะ โอ้ เปิดเท่เลย เอสเปรส โอ้ย เอสเปรสโซ่ครับ yes <laughs> มาถึงก็ได้ตัวเก่งเลยครับผม อุ้ย ได้แบบ อุ้ย มาถึงก็ได้หน้าตู้เลยครับผม เอสเปรสโซ่ครับ yes <laughs> อุ้ย ได้เลยครับ อืม มาดูคุณสมบัติว่าจะเป็นอะไร อย่างไรนะตัวนี้ เฮ้ย มาถึงก็ได้เลยอะ <laughs> ได้ของดีเลย เอ้ยเอ้ยผมว่าเกมนี้ติดแน่ๆครับ ดูทรงแล้ว <laughs> เอาไปตี พี วี พี ด้วย อ๋อ หินวิญญาณครับ หินวิญญาณ โอเค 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 อือหือ คุกกี้แพนเค้ก โอ้ ได้ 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 ได้หุ่นมาสองตัวครับผม โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้อะ ได้ตัวหน้าตู้เลยครับ โอ้ <laughs> ปรบมือ <laughs> ปรบมือเลย <laughs> โอเค พอเลยครับ พอเลย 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 อ๋อ ไอ้นี่ระดับสูงน่าจะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่เปิด ไม่ ผมไม่เปิดนะ ผมได้ของดีแล้ว <laughs> อ๋อ เอสเปรสโซ่ อ๋อ เหมือน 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 เหมือนอันที่แล้วเลยนะ ส่งคุกกี้พิเศษ ผมได้เฉย <laughs> ได้ตัวนี้เฉยเลยครับผม <laughs> เฮ้ย มาดูคุณสมบัติดีกว่า อ๋อ อันนี้แพ็คฉลองการพบครั้งแรกของเอสเปรสโซ่ โอ้ย ไม่เอาก่อน ใจเย็น ใจเย็น ผมเพิ่งได้มา <laughs> นี่ครับ นี่ โอ้ย
서두르지 않으면 계획에 차질이 생기겠어요.
สายเวท อ๋อ เป็นแนว แนวกลางนะ แนวกลาง บท อ๋อ skill คือบทละเอียดนะ กาแฟชั้นดีย่อมเกิดจากการบดเมล็ดด้วยความใส่ใจ พายุทอร์นาโดขนาดมหึมาจะสร้างความเสียหายกับศัตรูที่อยู่ในระยะไกลเป็นทอดๆ และดึงดูดเข้ายังใจกลางของเวทมนต์ โอ้โห ก็เป็นพายุทอร์นาโดของไอ้นี่ใช่ไหม อืม มี story ให้บอกด้วยนะครับ <laughs> เออ เอาไปอ่านกันเองนะ ถ้าใครจะเล่นนะครับ <laughs> ดูคร่าวๆนะ อุ้ย ได้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอเคครับ โอเคเลย ส่วนอะไรอื่นๆนี้ต้อง เอ่อ ไปดู เอ่อ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ผมมาเปิดสุ่มให้กาชาให้ดูนะครับผมว่า โอ้ มันดีจริงๆ <laughs> ก็โอเคครับผม ก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับการดูเกมของ Cookie Run Kingdom นะครับผมว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อ่ะก่อนจะจากกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูแผนที่นะ ผมเล่นถึงอันนี้ละ Chapter สองนะครับ อันนี้นะ นี่ครับ เนี่ย นี่ขนาด story เนื้อเรื่องนะ ถ้าถึงดาวที่กำหนด เออ ถ้าถึงดาวที่กำหนดก็ได้เพชรด้วยนะครับ ตรงนี้ เอ่อ คริสตัลฟรีด้วยนะครับ อย่างเงี้ย ยังหมดประกาศจับอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้นะครับ จะได้ผง skill มั้ง เอ่อ ในการอัปเกรดตัวละครครับ เอ่อ ผง skill อะไรประมาณเนี้ย ดีลสุดคุ้ม <laughs> โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวโลภมากไม่ดีครับ ไม่ดี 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 นี่ครับ เนี่ย อย่างที่เห็นนี่นะครับผม นี่คือตัวอย่างนะ เอาละผมก็พอจะเป็นเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผม คราวหน้านั้นผมจะมาทำอะไรในเกมนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วยครับผมที่ช่อง MUI Ozone Gaming ทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผม สามารถสนับสนุน Donate ผมได้นะครับ ตามที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผม เอาละผม MUI Ozone Gaming ก็ต้องลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ใน part ต่อไปครับผม bye ผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่ครับผม